ครับผมนายทาวินลีลาคุณารักษ์นะฮะปัจจุบันก็เป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะเป็นลักษณะของอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุในชุมชนไปให้การช่วยเหลือในมิติต่างๆก็จะประกอบด้วยมิติสังคมมิติสุขภาพมิติเศรษฐกิจมิติสภาพแวดล้อมแล้วก็มิติเทคโนโลยี5มิติที่เราจะเข้าไปดูแลนะฮะ สำหรับในการเข้ามาเยี่ยมเยือนผู้สูงอายุอันดับแรกเราก็จะเข้ามาพูดคุยในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบเสร็จแล้วก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นคือเรามีอุปกรณ์วัดความดันถ้ามีอุปกรณ์เกมมาเราก็จะให้ผู้สูงอายุได้เล่นอุปกรณ์เกมเป็นการฟื้นฟูสมองฟื้นฟูความจำของผู้สูงอายุสำคัญก็คือเราตรวจสุขภาพเป็นไข้เป็นอะไรไหมหรือว่ามีความดันผิดปกติไหมเป็นมิติของสุขภาพนะครับส่วนมิติทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มทำกิจกรรมกันฝึกอาชีพกันให้ผู้สูงอายุมีอาหารการกินในบ้านช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนในเรื่องของมิติสภาพแวดล้อมเนี่ยจะมี2ลักษณะก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลจัดสภาพแวดล้อมในบ้านผู้สูงอายุกับให้การช่วยเหลือในเรื่องของการซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยในเรื่องของปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบ้านผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเป็นผู้สูงอายุโดดเดี่ยวแล้วก็มีพิการทางการเคลื่อนไหวพิการทางสายตาพวกนี้เราก็จะเข้าไปช่วยทำความสะอาดบ้านผู้สูงอายุส่วนมิติเทคโนโลยีนะครับเบื้องต้นหลักๆที่เราจะต้องแจ้งผู้สูงอายุประจำก็คือในเรื่องของภัยจากมิจฉาชีพซึ่งจะมีรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเมื่อเจอผู้สูงอายุก็จะแจ้งเตือนกันทุกครั้งนะครับส่วนที่เราจะต้องให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุก็คือในเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องต่างๆอย่างเช่นลงทะเบียนเรื่องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าลงทะเบียนที่หน่วยงานราชการให้ลงนะอันนี้เราต้องเข้ามาช่วยเหลือผู้สูงอายุในเป็นเรื่องของมิติเทคโนโลยีที่เข้าไปดูแลผู้สูงอายุนะครับ
อยู่คนเดียวลูกเต้ามันบางวันมันก็ทำงานของมันวุ้นเข้ามานะเดือนนึงบางทีก็2 ครั้งบางทีก็ครั้งหนึ่งมาถึงเขาก็กวาดนั่นกวาดนี่ทำความสะอาดเลยลองน้ำลองเนื้อเขาก็มาลองให้เขามามีอะไรก็เขาก็เอาอะไรมาฝากมาวัดความดันมากดความดันทุกทีเลยพอเราก็ดีใจเห็นลูกเห็นหลานมาก็ดีใจมีอะไรเขาก็เอามาให้กินเวลาเราไม่สบายมาก็พ่อเป็นไรไปลงหม้อไหมนายกเขาจะให้คนละหมื่นเนี่ยคุณก็มีการจะลงแอดลงอะไรให้ได้ไหมจะให้เงินก็เขาทำให้เขาลงแอดให้เขาก็ดูแลดีโอ้บอกคุณเอ้ยมึงก็รักคนแก่จริงๆฮีวะ
หลังจากที่เราดูแลผู้สูงอายุเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะบันทึกข้อมูลลงในระบบนิรันดร์จะไล่ตั้งแต่ทีละงานนะครับไล่ทีละงานไปในแง่ของผู้บริบาลเนาะเราก็คาดหวังว่าแอปนิรันดร์เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องใช้กระดาษแล้วก็ใช้งานได้ง่ายสิ่งที่เราได้ประโยชน์จริงๆเท่าที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันอย่างแรกก็คือในเรื่องของการค้นข้อมูลผู้สูงอายุซึ่งแต่เดิมถ้าทำกระดาษบางทีใช้เวลานานมากกว่าจะหาผู้สูงอายุคนหนึ่งเจอแต่ว่าพอลงแอปนิรันดร์เนี่ยเราแค่พิมพ์ชื่อ ย่อๆก็สามารถที่จะเลือกค้นหาผู้สูงอายุที่เราต้องการได้เลยในเสี้ยววินาทีนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของ location ช่วยเหลือในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านหนึ่งแล้วอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราไม่รู้อยู่ตรงไหนถ้าเรารู้ชื่อเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ชื่อแล้วก็ดึงตำแหน่งที่ตั้งของบ้านผู้สูงอายุเข้ามาค้นหาใน Google Map ซึ่งเราก็สามารถที่จะบอกที่อยู่ของผู้สูงอายุได้แม่นยำไม่ต้องไปตระเวนหากันอันนี้เป็นประโยชน์ที่เราได้ตรงๆที่ใช้ปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าระบบนิรันดร์สามารถตอบสนองความต้องการที่เราทำงานอยู่ได้เนี่ยอย่างแรกก็คือเราไม่ต้องทำเรื่องเอกสารเป็นงานที่ทันสมัยเนาะไม่ต้องมานั่งเสียเวลานั่งเขียนกระดาษ ที่จริงโครงการผู้บริการคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่งเริ่มมาปีนี้เข้าปีที่2ผมเองนี่เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นบุกเบิกซึ่งทำด้วยใจเนาะเราได้มีโอกาสให้ความช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้เนาะที่สำคัญที่สุดก็คือผู้สูงอายุที่เราไปเยี่ยมเยือนก็เหมือนกับมีกำลังใจเราช่วยอะไรได้ไม่มากแต่ว่ากำลังใจช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะมากครับ